อดีตพนักงานธนาคารใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
น้องเคยเจอไหมไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้คาร์บอนเนี่ย ไอ้หมูกรอบเนี่ย
อ๋อเคยเจอค่ะ
เคยเจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยเจอตอนนั้นเขาไปทำอะไรที่ธนาคารน้อง
ก็เขาเข้ามาเป็นลูกค้าที่มาทำธุรกรรมปกติอะค่ะเหมือนฝากถอนปรับสมุดบัญชีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับแล้วเขาเอาเงินเนี่ยไปฝากเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยจริงไหม
เขาใช้วิธีการใช้เช็คอะค่ะ
ยังไงอ่ะน้องเล่าวิธีการสิ
อืม
ก็คือเขาจะมีบัญชีโดยปกติแล้วอะค่ะคนที่จะมีเอ่อเช็คได้ต้องเปิดบัญชีกระแสรายวันก่อน
อืม
อ่ะแล้วก็ต้องเปิดคู่กับบัญชีออมทรัพย์
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้อ่าบัญชีกระแสรายวันสมุดเช็คเนี่ยก็จะไม่ได้ได้ภายในวันนั้นมันจะมีระยะเวลาอยู่อะค่ะแล้วเขาก็จะไปรับสมุดบัญชีทีละเอ่อรับเช็คทีหลังอะค่ะสมุดเช็คแล้วทีนี้หลังจากนั้นเขาก็จะเขียนเช็ค ค่ะเขียนเช็ค เอ่อกี่ล้านก็แล้วแต่ยี่สิบสามสิบล้านสี่สิบล้านอ่ะเขาจะเขียนเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็เอาไปฝากเข้าบัญชีตัวเองค่ะ
อืม คือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือเปิดบัญชีกระแสรายวัน
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะได้สมุดเช็คมา
ใช่ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็เปิดออมทรัพย์ไว้คู่ขนาน
ใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาบัญชีจากไอ้กระแสรายวันที่เป็นเช็คเนี่ยเซ็นแล้วก็เอาเช็คเนี่ยเข้าสู่ออมทรัพย์
ใช่ค่ะ
พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเลขมันจะไปเด้งที่นี่ไหม
เอ่อตัวเลขมันจะไปเด้งที่เอ่อสมุดบัญชีค่ะ
สมุดบัญชีนะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็อันนี้ขอขอดูหน่อยได้ไหม
ค่ะ
อ่า
แต่วิธีการของเขาอะค่ะอันเนี้ยคือทุกครั้งที่เขาเอ่อไปฝากเช็คเขาจะเปิดบัญชีใหม่ในทุกๆครั้ง
คำว่า ซี แอล ในที่นี้หมายถึง
เอ่อฝากเช็คค่ะ
คือ clearing
ใช่ค่ะเคล
รอ clearing ซี แอล คือรอรอ
ใช่ค่ะ
clearing ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยห้าสิบล้านบาท
ค่ะ
เท่ากับว่าตัวเขาเองเนี่ยเซ็นเช็คห้าสิบล้านบาทแล้วเข้าบัญชีนี้ไว้
ใช่ค่ะ
พอเอาสมุดไปอัพปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมารอ clearing แบบนี้ห้าสิบล้านก็เท่ากับจะเหมือนก็จะมีเงินรออยู่ห้าสิบล้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้น clearing แล้วเงินผ่านมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งและจะเป็นห้าสิบล้านอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
มันไม่เอาเงินเข้า
ค่ะ
เช็คเด้งออกไปแล้วไม่เอาสมุดไปอัพมันก็จะอยู่ค้างอยู่แค่นี้
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีเอ่อโค้ดเหมือนอย่างในเล่มเล่มเยอะๆอะค่ะ
อ่าฮะ
อ่ะมันจะมีโค้ดแบบคืนเช็คขึ้นมาถ้าเล่มเนี้ยมันจะมีเช็คสามเล่มเนี้ยค่ะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คือยังไงนะฮะ
เอ่อมัน รายการบนก็คือเช็คฉบับที่หนึ่ง
ซี แอล
ค่ะ
อ่าสามสิบล้าน
อันนั้นฝากเข้าสามสิบล้าน
อ่า อาร์ที
แล้วก็ อาร์ ที คือคืนเช็คค่ะก็คือ
คือเช็คสามสิบล้านก็คือเช็คเด้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะ อาร์ ที นะสามสิบล้านแล้วก็มา ซี แอล ใหม่อีกสามสิบล้านเอาเข้าใหม่
ใช่ค่ะ อันนั้นฉบับที่สาม
อ่าฉบับที่สามแต่มันไม่มันไม่อัพต่อแล้วถ้าอัพต่อก็จะเจอนี่เลย
ใช่ค่ะ
ก็จะเจอแบบเอ่อไอตัว return กลับมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็จะมีอีกสองรายการ
อ่านี่นะฮะอันนี้มันชัดเจนนี่คือวิธีการของมันทีเนี้ย
อืม
ส่วนใหญ่คนจะไม่รู้ไงว่า อาร์ ที คืออะไร ซี แอล คืออะไร
เออไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พอไปเห็นก็จะเข้าใจว่าโอ้โหนี่ไงมีเงินหกสิบล้านร้อยล้านมันก็ถ่ายออกมาโชว์ เนี่ยอย่างอันเนี้ยคุณผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเนี่ยเป็น ซี แอล เห็นไหม
อืม
อ่ะเนี่ย ซี แอล ก็คือ clearing รอ clearing แต่ถ้าเกิดว่าสมุดเล่มนี้ตอนนั้นเนี่ยเอาไปอัพใหม่มันจะขึ้น อาร์ ที แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้าน
อ๋อคือมันไม่ไปอัพอ่ะ
ก็คือ return กลับมา
ถูกต้องค่ะ
อืม